โอเค ทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาเจอกันกับสาวถ้ำยามเย็นนะ วันนี้เราจะมากันแบบแป๊บๆดูดิว่าเขาจะบวกให้เราเท่าไหร่นะทุกคนไปกันเลย มา เราเดิมพันกันไปที่ ตาละ20เขาจะให้เราไหมไป ยังไง ยังไง เริ่มกันไปที่20เลยเพราะวันนี้เรามาเบาๆ มากันแบบเบาๆ นะ ยังไงครับ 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 ยังไง ยังไง หมุนฟรีไปดิ หมุนฟรีไป หมุนฟรีไปเลย อากาศดีๆแบบนี้นะ ยังไงก่อน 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 ยังไง ยังไง มาอีกไหม มาอีกไหมจ๊ะ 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 มาไหมจ๊ะ120บวก30 2 4 0 6 60ยังไง มา นี่484เลขสวย เลขสวยนะทุกคน ไปดิ ไปต่อดิ ไปต่อ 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 ยังไงก่อน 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 เออ เออ ขอเบาๆ ขอเบาๆ วันนี้นะขอเบาๆนะ นะ มาเร็ววันเนี้ย มาเร็วเคมเร็ว มาเร็วเคมเร็ว จัดไปดิ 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 มากดกันต่อเลยมา มา ได้มาแล้วนะ ได้มาแล้วไปต่อนะ มา ยังไง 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 มา มา มาจ้ะ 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 มา มาสวย สวย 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 สวยไหมดิ สวยไปดิ ไปดิ ไปกันต่อ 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 ตาละ20ตาละ20ไปกันต่อ นะ มา ยังไง ยังไงก่อน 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 ยังไง ยังไง เฮ้ย เฮ้ย เริ่มมีแวว เฮ้ย เฮ้ย เริ่มมีแวว ไปครับไป ไปครับไป ไปครับ เฮ้ย ลดก่อนเว้ย แหม แหม จะยังไงอะทุกคน จะยังไง ยังไง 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 น่าเสียดายนะ น่าเสียดายอยู่นะ มา ที่เท่าไหร่ จบที่เท่าไหร่ จบที่6จบที่6นะ จบที่6นะ ไป มา12 12แล้วไง มา มาต่อดิ ต่อไปดิ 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 เออ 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 มา มา มาเลย มาเลย โชะ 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 ยังไง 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 อีกหนึ่งตัว ยังไง ยังไง นั่นไงเรา จัดไปดี จัดไปดี ยังไงก่อน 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 62 12 เออ มาอีกไหม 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 ลงมาอีก ลงมาอีก ลงมาอีกดิ ไม่มานะ ยังไงอะ ยังไงอะนะ ยังไงนะ โอ้ ได้มาแบบเล็กน้อย เล็กน้อย ไป มา มาที่ 9 แล้วจบที่เท่าไหร่ จบที่ 9 ไปต่อ จบที่ 6 6 6 แล้วไง 6 แล้ว 4 8 19 6 9 6 แล้ว มารวมทั้งหมด 102 102 นะ มา เปิดได้ที่ 2 เปิดที่ 2 จบที่เท่าไหร่ เปิดที่ 2 จบที่ 21 มา ไป ไป เปิดที่ 2 จบที่เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ ยังไง เท่าไหร่ ปัวเขาให้ 48 มาดี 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 มาไวไปไวนะวันนี้นะ นะ ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ เฮ้ย อีกตัวนึงเว้ย อีกหนึ่งตัวเท่านั้น อีกหนึ่งตัวเท่านั้น อีกหนึ่งตัว scatter มาอีกหนึ่งตัวไม่มานะ ไม่มานะ ยังไม่มานะ เปิดที่ 4 จบที่เท่าไหร่ 4 ยังไง 60 ไปดิ ยังไงอีก ยังไงอีก โอ้ย 60 นะ มา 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 อีกหนึ่งตัวมา ไม่มานะ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ มาดิ เฮ้ย มาเร็ว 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 มา เฮ้ย เหี้ยเอ้ย อีกตัวเดียว อีกตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียว มาแล้ว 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 มาแล้วครับ ไป มาเริ่มที่ 1 จบที่เท่าไหร่ ที่เท่าไหร่ ยังไง ยังไง มา รัวมาดิ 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 รัวมา รัวมา รัวมาดิ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ยังไง ยังไง รอบแรก รางวัลก้อนโตที่เท่าไหร่ เท่าไหร่ 400 มา 400 มา 400 ไป มา มา นี่ นี่ ร่วงอีก มาอีก มาอีกดิพี่ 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 มาบวกอีก195ทุกคน ยังไง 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 นี่ไงล่ะ นี่ไง นี่ไงล่ะ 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 มาดี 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 เจอ mega เข้าไปอีกไง เจอเข้าไปอีกไง แสบตาเลยไหม super mega ไปอีก แสบตาเลยไหม แสบตาเลยไหม โอเคนะ โอเคนะทุกคน โอเคนะ ไปกันอีก ไปกันอีก นี่ไง ไม่จบไง ไม่จบ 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 ไม่จบอยู่แล้ว ไม่จบ ไม่จบ ไป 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 มา มา รัวมาดิ รัวมาดิ ยังไงอะ ยังไงอะ ไปต่อ ไปต่อ super mega 924ไปต่ออีก2ตา เอาฟรีตาสุดท้ายแล้ว ไป ยังไง โอ้โห ยังไง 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 รัวมาเท่าไหร่ รัวมาเท่าไหร่ เท่าไหร่ 2,613 บาทนะ นะทุกคน โอเคนะ โอเคนะ ไปกันต่อนะ ไปกันต่อนะ ไป ไป บวกไปอีก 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 23 มา จบที่เท่าไหร่ จบที่เท่าไหร่ 10 แม่ อีกสักนิด อีกสักหน่อยมา มา มาอีกตัวหนึ่งมา อีกสักตัวหนึ่งมาดิ ไม่มานะ ไม่มานะ ยังไม่มานะ ยังไม่มานะ ยังไงก่อน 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 ยังไง ตานี้ยังไง แหม เมื่อกี้ได้มาขนลุกนะ ขนลุกไปเลยนะ เอา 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 ยังไง บวก40บวกไป40เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มา มา มาไหม ยังไงก่อน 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 ไป ไปกันต่อ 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 รอไหม รอไหม รอ scatter อีก1ตัว เอ้ย รออีก3ตัวไหม ว่าเขาจะมาอีกรอบหนึ่งไหม ถ้ามาอีกรอบหนึ่งนี่แม่งโคตรสุดอะ สุดยอดไปเลยอะ สุดยอดไปเลย มาเลยหนุ่ม มาไอ้หนุ่ม มา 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 โชะ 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 โอ้ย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 ยังไงอะจะไม่ทั่วท้องอะจะไม่ทั่วท้องอะมันไม่มา ไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะตกมาอีกสักหนึ่งดิวะ มาอีกสักหนึ่งได้ไหมวะ อุ้ย ยังไงบวกไป จบที่เท่าไหร่ จบที่9จบที่9โอ้ยกูขาสั่น ขาสั่นนะ ไป ไป เออ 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 เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้ว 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 โอ้ย เฮ้ย ไอ้ห่า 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 อุ้ย มา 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 เฮ้ย แม่งเอ้ย ชอบมาอย่างเงี้ย ชอบมาอย่างเงี้ย ยังไง เฮ้ย โถ่เว้ย ขนลุกไปหมดแล้ว โจ๊ะ โจ๊ะ อุ้ย อีกสักหน่อยไม่ได้หรอ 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 ยังไงอะ เฮ้ย เฮ้ย มา โทร มา จัด ลงมา เฮ้ย เฮ้ย มา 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 ตื่นเต้นไปหมดแล้ว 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 เท่าไหร่ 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 เฮ้ย จิตใจจดจ่อ จิตใจจดจ่อมากนะตอนนี้ จิตใจจดจ่อมาก มา บวกมา6จบที่เท่าไหร่ จบที่เท่าไหร่ 8 มา ไปต่อ เขาจะมาอีกไหมทุกคน เขาจะมาอีกไหม เขามาง่ายมากเลยเมื่อกี้ขนลุก ขนลุกขนพองนะ ขนลุกขนพองนะ เออ มา ขอ20ขอ20ขอ20ก่อนจะไปนะ ขอ20มา มา เออ มา มา มาต่อ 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 เออ ยังไง ยังไง ยังไงก่อน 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 จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ จะไปจริง ๆ แล้วนะ ไม่มาหรอ ไม่มาหรอ มา 60 ไม่มาหรอ จะไปจริง ๆ แล้วนะจ๊ะ จะไปจริง ๆ แล้วนะจ๊ะ ยังไง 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 ไม่รอแล้วนะ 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 อุ้ย เฮ้ย อ่ะ โอเค ทุกคนวันนี้พอแค่นี้นะ บวกกันไปแบบหอมปากหอมคอเลย ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวเราจะเอาคืนเขาไปซะหมดนะทุกคนนะ วันนี้ก็มาแบบมาเบาๆ วันที่อากาศดีๆนะ แล้วก็พบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครผู้ใหญ่คนไหนที่สนใจก็คือคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ส่วนเด็กๆอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตามนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมพลาดคลิปเด็ดคลิปใหม่ของเรานะ ไปแล้วนะ